อะไร
ดิโต
สบายดีเฮ้ยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องสุขพีเอ็มเนาะมื้อนี้สาวสุข <laughs> ซองยังก่อน พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งผู้ใดมาอยู่ข้างหลังเนาะอวยกล่องเบิ่งจะเลยติ
สบายดีพี่น้อง
บ่ครบแต่ก็บ่ครบทีมงานแล้ว
มาลินกับน้องสาวสุกเนาะพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวสุขแล้วมาดินน้ำพ่อพี่น้อง
น้องสาวสุก
แล้วเรามาอายมาดินน้ำมื้อนี้ แล้วมา โปรโมทซ่องให้พ่อพี่น้องมื้อนี้สกัดสิขางัวขาควายให้เรากิน
แม่นเลยนะพี่น้องที่มาให้คนงุ่มอากุก
แต่ที่สิขางัวขาควายเรากิน
2 ชั่วโมงชั่วโมงเดียว
เต็มเพียเนาะมานั่งพิงแดดพ่อพี่น้องมันหนาวบ่สิใส่กุ้งเนาะเขาเจ้าใส่กุ้งหันคืนนึงจะได้กิน มื้อนี้
อีตีบ
ตั้งหลังสิตีกัน
หายบักซุกนี่กูแล้วมึงเบา
ตั้งหลังมื้อนี้ใส่กุ้ง บ่ถึงชั่วโมงเนาะสิลองแปลขึ้นมาถ้าได้กินก็เออถ้าไล่ก็คือสิก้อยกินเนาะพี่น้องสิก้อยกุ้งให้กิน แต่ว่าซื้อขนมมาให้กินเนาะพี่น้องมาแบบว่าโอ้บ่ได้เตรียมอีหยังให้กินได้สำเนาะ
ตัวไหนกูส่ง
แต่ว่าบ่เตรียมอันนั้นปานใด
ส่งไป
มันบ่พร้อมปานใดพี่น้อง
มัน เก่าตี
แต่ว่าก็ดีใจเนาะเรามาดินน้ำ เมื่อไปเมื่อแล้วเนาะสองคน
คนดังมากเนาะ
เบิ่งบรรยากาศแคมน้องพ่อพี่น้องน้องที่เช้าสุกใส่กุ้งเนาะ
ไปเอา
บรรยากาศยามแรงๆพ่อพี่น้อง
เจ๊รถที่ใช้ว่าพี่
บรรยากาศอันนั้นยามแรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่น่า
อยู่ไฮอยู่นะเนาะ
แม่น
อันนี้ก็คือ
คนอยาก
อุปกรณ์ที่เฮาสิเอามาก้อยกุ้งพ่อพี่น้องแต่ว่ากุ้งของเฮาหันยังอยู่ในน้องเนาะว่ามันสิมาโฮมอยู่ในแนวใส่ของเฮาหรือบ่
สาวฝนคนอยากจุกวันวาเลนไทน์เพิ่นสิลง
เบิดปีคำนี้หันเบิดปี
เพิ่นสิลงผ้าเฮายามเนี่ยพี่น้อง เอาเพิ่นเว้าเองเนาะ
เอียงก็ว่า
ให้บอกเพิ่นอยากเว้า
กินน้ำเป๊ปซี่กินน้ำเป๊ปซี่พ่อพี่น้อง
เพิ่นว่า ให้บอกจะอยากรุดคำเว้าสาวฝนก็เป็นจังซี่แหละ
กินน้ำแก้ควยกินน้ำเป๊ปซี่พ่อพี่น้องกินแต่น้ำอารมณ์หรอกกินแล้วก็
แม่นเนาะแม่นบ่
กินทำนั่นเลยพ่อพี่น้อง สิคืนมักตาลให้กิน
เออขึ้นแม่
มีมันแก่อยู่เลยเนาะ
แก้แล้วแก้แล้วเรื่องนะ
ของเขาบ่
ข่อยมากมากเลยนะ
ใครก็กินได้เขากับ
ว่าตากล้องมือนิ่งขนาดเนาะ
หันเมื่อไพ่เลยเรื่องไพ่เลยต่อยหมักกระนาเก่ง
พ่อพี่น้องเขาใส่กุ้งนี่เนาะพ่อพี่น้องเขาใส่กุ้งอยู่นี่เนาะเบิ่ง ก็มันเดิมมานะแนวใส่กุ้งของเฮาเอาสั่งตรงมาจากวัดสองนะพ่อพี่น้องเฮาอันนั้นเฮาเอามาลองใส่อยู่น้องหมันขี้เนาะพอยนะเราใส่ขามคืนพ่อพี่น้องเราใส่กะเราไหลไล่เถื่อแล้วเนาะเรามีแต่เคยใส่ขามคืนแต่ว่าซาสุกซีลองมาใส่แบบ ว่าใบไว้เนาะแต่กับบ่ไหวมันนะดอกสีนั่งซิวๆไปโดนเติมเนาะแล้วก็ยังสีเอาขึ้นมาเฮามาลุ้นกันพ่อพี่น้องว่าเฮาสิได้กินก้อยกุ้งหรือบ่าเฮาสิได้กินอันนี้เนี่ยเอาใส่มันสิ พ่อพี่น้องบรรยากาศดีๆเนาะอยู่นะ มื้อนี้ อันนั้นบาวซุกเรามาดินน้ำพ่อพี่น้อง น้องเหงานะท่านผู้ชมเหมือนเหงาเนาะ <laughs> บักม่วงมีปะวะ สิมีบ่เลยเนาะบักม่วงเนาะมือบางกล่องอยู่ในคนนี้ก็ได้ มานั่งเผากุ้งพอพี่น้องเฮาสิมันหลุดแบบว่าเฮาแนมเบิ่งมันนะว่ามึงต้องเข่าว่าซะ <laughs> ต้องเข่าไปนั่นอย่างเดียวนะ นี่เนาะแนวใส่กุ้งเฮาก็คือใส่มือนั้นแหละซาวซุกเคยเฮ็ดคลิปอยู่เนาะใส่อยู่บันซอกเลยพ่อพี่น้องประมาณนั้นเลยเนาะ แต่มื้อนั้นเฮาใส่ขามคืน อู้ ไปหาถารุ่นก็เลยเนาะไปถารุ่นก็เลยว่าเฮาสิได้กุ้งหรือบ่พ่อพี่น้องถารุ่นเนาะ โอ้ยพ่อพี่น้องช่วยกันแน่ <laughs> ขึ้นบ่ได้ มันไหลน้อยเดียวพ่อพี่น้องมัน
ข้าวเดียวนึงเอ้ย
คันใส่ไว้เบิดคือนั่นน่ะสิได้กินอยู่
มันก็ได้อีกแหละ เออหันดี
นี่พ่อพี่น้องมันไหลน้อยเดียวนี่กุ้งหาตัวนึง บ่ได้กินดอกพ่อพี่น้องเบิ่งส่งนะ เฮาสิอันนั้นเนาะบางที่สิ
แต่ว่ามันใบโพดมัน
บาง ก็แม่นมันไว้โพดพ่อพี่น้อง สิใส่ไว้พ่อใหญ่ล้านหรือบ่
ใส่เลยโดดทำไมอันนั้นยังบักได้หนึ่งใส่โดด
ใส่ลงด้วยเนาะใส่ไว้พ่อใหญ่ล้านด้วยพ่อพี่น้อง
มีวัวน้ำยา
บ่ว่าเฮาสิไปเบิ่งตัวนั้นก่อนปะตัวนั้นก็สิได้ประมาณนี้เลยเนาะ
แรกนั้นมัน
โอ้ยไม่ได้เรื่องแล้ววันนี้พ่อพี่น้องเอ๋ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ย อะไรคะ เอ้ยตัวนี้ได้ตีสิ โมเขาใส่เครื่องกดอีกสิได้ว่าจังเนาะ อุ๊ยตาย อู้คิดเห็นตอนใส่อยู่บันซอกพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเขาสิไปใส่อยู่บันซอกมาให้เขากิน <laughs> ได้วะ นี่บันไดน้อยเดียวนึงมึงเนี่ยโอ๊ยออกสามพันวะ เนี่ย อู้ตัวนี้ได้กว่าหมู ใส่ไว้ใส่ไว้พ่อพี่น้อง
เอ๊ะตอนนี้กูบ่ได้โอ้
พ่อพี่น้องตอนนี้ก็แบบว่ามันคำแล้วน้องกุ้งก็คือว่าอะไรมันบ่ถือซาซุใส่กุ้งมันก็บ่ถือเนาะเอ้ยเสียใจมากเลยอะทุกคนตอนนี้เฮาสิย้ายไปเฮือนเอ้ยน้อยไปเที่ยงหน้าเอ้ย
ไป โอ้หักได้จังไรปะ
เที่ยงหน้าเอ้ยหน่อย
น้อยเนาะ
โอ้ตัวบ่าวซุกมากินกุ้ง
เพราะว่ามันค่ำแล้ว ตัว
สาวซุก
เรามากินกุ้งแต่ก็บ่ได้กุ้งให้เรากินโอ้ยเสียดายอยู่นะไปแต่ว่า
ที่แท้ก็บ่ได้ บาปเลยแนวนี้เด้อ
เฮาสิไปหน้าเอ้ยน้อยต่อเนาะเพราะว่าเอ้ยน้อยเรามาเลย เราไปเบียกเวทนี่ เฮาก็สิย้ายไปหน้าเลยเพราะว่ามันมืดอยู่นี่มันบ่มีไผหน้าเอ้ยน้อยมันมีไผเนาะทุกคน เราจะย้ายไปเลยนะ
มีไฟโอ้ยมีไฟ
มีไพรมีอีหยังก็ว่าไหม พะ <laughs> อะไรวะ
ไฟโอ้ยไฟ
ไพ่ เอาอย่างงั้นไปพ่อกันอยู่พุ่นนะทุกคน
รถกับรถ
คนกะร้ายเนาะพี่น้อง
เอาไปไว้ให้ตกแตก
ไปใหญ่ถิ่นฐาน
เอาไฟสิถือ
ใช่กันจะรถอ่ะ
ในทงสูง เอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดหน้าเอ้ยน้อยแล้วนะ หน้าเอ้ยน้อยเรามาฮอดแล้วไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเอ้ยน้อยพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำเนาะพอดีมืดด้วยโอ้ย อันนี้ใครอันนี้ใคร
สบายดีเด้อพ่อพี่น้องบ่ปีใส่ด้วยคือเก่า
<laughs> เราบ๊อบบี้ซายลุยเรามาดินน้ำเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะแล้วมาฮอดบ้านคีรีพูตอนฮับแล้วรวยการไปใส่กุ้งแล้วก็บ่ได้กินกุ้งเนาะ <laughs> ดีที่สุด
กี่ตัวนี่กี่ตัวบ่ได้
เบิ่งที่จับก็ยังจับกล่องนั้นบ่มีไม้มีหยังเลยอ่านกล่องน้ำมันก็เสียงข่อยเสียงแหง มาพอก็เก้าเอ้ยน้อยอีกนี่ เอ้ยน้อย
เฮ้อ
เจ๊เอ๋
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาพอเก้าเอ้ยน้อยอีกแล้วมื้อนี้มาหน้าเอ้ยน้อยอุ้ย
เออไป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 
มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าเอ้ยน้อยพ่อพี่น้อง
นี่เด้อไม่แต่ย่อขึ้นพอ
เอาถือให้ข่อยได้นะสนะเอา
เอาพอเราด้วยใส่บ่ได้บ่
เห็นหน้าเห็นหนวดอยู่บ่
เออจ้าเห็นบ่เห็นถือแต่กล่องลังเพราะว่ากล่องนั้นบ่มีนะมันบ่มีเสียงป้าพ่อพี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าเอ้ยน้อยไปตะม่วนอะดี
เอาใส่แล้วคือหมอ
อุ้ยเบิ่งแน่น้องแล้วเราเลี้ยงปลานี่เด้ตัวสาวสุกบอกว่าเราเลี้ยงปลาเนาะพ่อพี่น้องนี่น้องปลาเนาะเจ้าเลี้ยงปลาลูกเนาะคือสิเป็นปลาลูกเนาะ
มีแต่ปลาดุกนะ
ปลาดุกค่ะท่านผู้ชมอู้นั่นดิมาพี่มาพี่มาเบิ่งหมองเกลือปลาแล้ว หน้าเอ้ยน้อยไปตะม่วนเฮ้ยขอยอยู่น้ำ
ที่เราแต่พวกจะมาค่ะบรรยากาศหน้าข่อยดี ดีอยู่อีดี
ไหน
นี่เอ้ยน้อย
ถ้าพวกเจ้าหันมา
กิน
นอน
ค่ำ
แต่สินั่งหัดหันติ
ท่านผู้ชม
ปลาสิบ่กินจ้ะบ่
นั่งอยู่นอกนั่งอยู่นอกแต่ก็สีดัง
ท่านผู้ชมมากคำ
ไฟ
บรรยากาศแบบแดดส่องตาเนาะ
มา
นั่งใช้เขาปวดเหี่ยวเด้อ
ซุกลัง
ยายอยู่ไส
ซุกอันนั้นอยู่นี่ก็ได้ได้ซุกดังไฟอยู่นี่ก็ได้นะ
อุ้ยของมาพี่ก้อนข้าวเนาะ
แต่มันสีแคบเนาะ
เป็นหยัง อยู่นี่อ่ะ
ไปนั่งอยู่นอกพวกก็นั่งไป
โอ้ยอยู่นี่มันแข็งเนาะอย่ามันโยด
หยังสาวสุก
อย่ามันโยดบ่ให้พ่อแม่พี่น้องให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งน้องปลาเอ๋ยหน่อยเนาะเพราะว่าเคยบอกว่าเอ๋ยปลาแล้ว
เทื่อหน้าข้อยสิมาใหม่เด้อสาวสุกบ่ให้ข้อยกินหยัง
เทื่อหน้าให้มันเทื่อหน้าดีกว่านี้เนาะสาวสุกสิบ่ได้กินกุ้งเทื่อหน้าสาวสุกสิจื้อไว้ว่าบ่ให้กินกุ้งจักเทื่อ <laughs> สิบ่ใส่กุ้งตลอดชีวิต
อ๋อเจ้าก็ใส่ไว้ข้ามคืนเนาะมันจั่งสิแม่นเนาะ
เออแม่นใส่ใบขามคืนหันได้ถ้าเบิ่งปลายางหันมืออื่นหันได้เด้อค่ะ
เอาลองบ้านเอาชุกเจ้าย่างไปจะไกให้เท่าชุกหันบ้านปลาลงไป
ได้แต่ว่า
เออไปแม่บ้านปลาไป
บ้านป่าลก
บ้านอะ
บ้านปลาลง <laughs> บ้านปลาลง
สิเอาอยู่ไสมันบ่มีอิหยัง มันบ่มีอิหยังเด้อสุก
ใส่ไอ้น้อยเนี่ยเกลือปลา
นี่มาเบิ่งเอาก็ได้นี่เบิ่งติผู้ปลามันเต็มอยู่มันใหญ่ไว้อยู่ใด
ปลาโทรศัพท์ตกจ้ำลงนี่ ปลาพ่อพี่น้องนี่เด้
เนาะ
นี่
มันก็ใหญ่ไว้อยู่เนาะ
หน้าเอ้ยน้อยสุดยอดอีหลีธรรมศาสตร์ด่วนๆเนาะพี่น้อง น้องบัวเนาะ
โดดลงหนองบัวให้นะมันจั่งคือ
อยากได้เอออยากได้อยากได้บ่มีดอกบัว
ไอ้ยายมันค่อยอยากได้ดอกบัวแต่ก็
<laughs> บ่มีดอกไม้พอดอก <laughs> ดอกบัวบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้อง
เด้มันสิขึ้น
มีแต่ใบบัวหั่นดิ
ปลาบักหลายมันเนาะ
ปอ อู้มันใหญ่กว่านี้ก็มาเผาปลาได้เลยนี่พ่อแม่พี่น้อง
อืมกินเบิดแล้ว
สิได้ซื้อมาแล้วนี่แหละแต่ละเทื่อกระบาดนี่
อืม
พุ่นเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เสือฮะ
ท่านผู้ชมตอนนี้
โอ้ฮอตสปอร์ตบ่น้องหล่ะ
ฮอส
โดยเดี๋ยวอ้ายสิเปิดฮอตสปอร์ตให้เด้อ
ฮอส ฮอสปอ
เพิ่นบ่มีฮอตสปอร์ต
จะบ่มีปอดบ่เกาะ <laughs> เราปลูกอู้เขาแล้วก็งามพ่อพี่น้องแล้วต่อไผ่ออกมาเนาะ
ข้อยเปิดไว้เด้อเด้น้องอา
แล้วต่อไผ่ออกมานะท่านผู้ชม
ข้อยเปิดไว้ตลอดนะหั่น
ยั่วยั่วอยู่บรรยากาศตอนนี้ก็ดีกว่าเก่าเนาะเพราะว่าเอ๋ยหน่อยแล้วมาแล้วตอนแรกเอ๋ยหน่อยแล้วค่ะเบียกพ่อพี่น้อง แล้วไปเบียกเนาะคิดว่าเราสิบ่ได้มา อู้บรรยากาศอยู่นะเราคักอีหลี ไผ่มากบรรยากาศนี่พ่อพี่น้อง ข่อยว่าดีได้แบบนี้ ดีแล้วก็ไต่ไผ่ไว้เนาะ ปะ เฮาสิได้ปิ้งเป็ดกินนะพ่อพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ค่ำเนาะพอดีสาวสุสิถ่ายคลิปตอนค่ำเลยเพราะว่าหน้าเอื้อน้อยมันมีไผเนาะ อันนี้เราต่อไผออกมาแต่บ้านแต่ในบ้าน เฮาสินั่งอยู่กลางเดินนี่เด้อสินั่งอยู่กลางเดินเลยบัดนี้
นาสิยับเข้ามาพี่นะ
ก็สิ สถานการณ์คึกคืนขนาด เอออยู่หันเละ
อ๋อเราสิดังไฟอยู่นี่เด้
คึกคืนขนาดตอนนี้บรรยากาศพ่อพี่น้อง
ดังไฟแล้วก็ปิ้งอันนี้
ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นเนาะ
เหรอ
แสดงโสดไหมอ่ะ
ย้ายไฟอยู่ไส
แสดงโสดแสดงทางนั้นได้สะ
ย้ายอยู่ไสอีก
เสือแดงทางนี้โสด
เสื้อขาวได้สะ
บ่มีก็บ่ต้องใช้มันสิว่าดังไฟซื่อๆนี่
เสื้อขาวได้สะ เนี่ยป้าโสดนี่ได้สะ
ดังไฟฮะ
นี่โสดบ่
โสดแต่ว่าน้องแฮ่งโสดมาแต่โดนพู้นใดบ่เคยมีแฟนจักเทื่อ
ป้าเฮงโสดมา บู เราโสดมาตลอดแล้ว
เกิดมาบ่เคยมีแฟนจักเทื่อจน22 ปีแล้ว
ถามเมียบัดเดียว
เออถ้าเมียบัดเดียว
อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะท่านผู้ชม
เสือ
ไปหาชีเบิ่งตอน
หัวบ่ทันเปิด
บรรยากาศต่อไปเลยเนาะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้ว
อาโปหัวบ่ทันเปิดนี่
บรรยากาศก็มืดๆมัวๆเนาะพี่น้อง
โสดเนาะ
นี่ก็โสดปะนี่
โสด
ก็อยากสิมืดๆ
อาโปคือมาอ่อนแท้
<laughs> ฝากเด้ออีนะฝากเด้อโสด
จักหมดบ่
สาวโสด
มีแต่สาวโสดมาพี่น้องมื้อนี้อันนี้จ้ะ
ลังอยู่หันบ่สนะสุเออโสดโสดพี่น้องก็ข่อยเตรียมตอนรับน้องมึงตีน้องก็มาเต้
อันนี้เด้อจ้ะ เอาอีก
เปียกเลย
อายหน่อยเด้
มาคำโพดบรรยากาศหน้าข่อยดีบ่ดี
อายหน่อยได้เข้ามาหาเขาได้เขาตอนหาบดีใส่กุ้งให้เขากับบ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ซะซุกซะซุกตอนรับบ่ดี
ริสแต็ก มาเถอะนานะสิแก่ตัวพ่อพี่น้องมาเถอะนาสิแก่ตัว มื้อนี้บ่พร้อมปานใด
พี่น้องก็คือสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกมือนี่เพราะว่ามันมืดเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งข่อยเนี่ย
ซ่องแกจังไรก็ซ่องแก
กดกระลิ่ง
เขาไปเบิ่งเป็นกำลังใจให้เรา
สุก ข่อยว่าสิบอกจะเปลี่ยนชื่อซองให้ข่อยใหม่เด้อ
เอานี่เด้ก็อยากเปลี่ยนมีแต่พวกอยากเปลี่ยนชื่อสอง
มันอันนั้นมันยาวหลายบักน้อยมันว่ะ
เป็นคลิปจะหันให้มันม่วนๆ
ชื่อซองเจ้า
เออ
พอน้อยดิวคุณจักว่ามึงดิว
บ่เกี่ยวกับชื่อช่องดอก
น้อยดิว มันเสีย ว่าจะพี่เล่นบ่ได้ถ่าย
เตียใช่หน่อย
บ่ได้ถ่ายมื้อนี้เพราะว่า
สูง
มัน
เปลี่ยนกันเนาะ
อุ้ย
เปลี่ยนกับเอียงเหี่ยน้ำมันหอยเหี่ย หอยน้ำมัน <laughs> แต่ข้างนอกใส่เบิดนี่บ่โอ้บ่เลย
ใส่เบิดหันดุดอะใส่เบิดหันดุดใส่เบิดทงอันที่จริงผมไม่มีในกระปุงกระปีผม
สาวสุกสิปุ้งนะท่านผู้ชม
กะสิโหกเนเด้อพี่น้องขอประทานอภัยนำ
ว้าอยู่หน้าเออหน่อยบรรยากาศดีพ่อพี่น้อง
เพราะว่ามันบรรยากาศแบบมันสุกเซินหั้นนะสุกเซินอีหลี เพราะว่าน้องๆก็บ่ได้บอกล่วงหน้า
เอามาอัน
เอาใส่น้ำมันห้วย เอาอันนี้เอามือคนลงไปแล้ว
เฮ็ดช่วยกันเนาะเพราะว่ามัน
น้ำตาลใส่แล้วบ่
ค่ำเลย
เป็นนัวดิ
ยังยัง
นะคะ
กะหรี่ ใส่อีซุกไปก่อน
กะหรี่
กะหรี่
สาวสุก สาวสุก
หมายถึง
กะหรี่
โอ้ตัวเองนี่แหละตัวเราเองนี่แหละ
สาวสุก เอาเออหน่อยบอกว่าอันนั้นไปซื้อกะหรี่ไปยังเอ้าข่อยเละเออหน่อยไปกะหรี่ หยอกได้ท่านผู้ชม
คนละกะหรี่นะคะ
หยอกนะพ่อพี่น้อง สาวสุกก็หยอกเก่งเนาะ กับบ่มีไผในบ่อยากมาหยอกสาวสุก
ผงนัวครับ
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยก็ล้นหน่อยใส่หลายก็ล้น
มันหล่นบ่วะ
มันบ่เห็นสิโดนเนาะ
แม่นนะเฮากินมามันบ่หล่น
ผมมันบ่เห็นสิโดนมีแต่ผม ลาละเอาจองจองมาจองมาจองมา
เอาไปเลยท่านผู้ชมอ่ะคุณ
เราจะคนนะท่านผู้ชมแล้วก็เราจะเอาไป
เบิ่งใกล้ๆไปจะแซ่บอีนี้ตอนนี้อยากกินข้าวท่านผู้ชม
อันนี้คืออบเป็ดเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำมันหอยวันน้ำปลาอีก
อบเป็ดสูตรสาวน้อยเนาะ
พอแล้ว
น้ำมึงใส่ได้บ่น้ำตาลให้คุณสุก
ที่จะสิเบิดกระปุกล่ะ
อู้บ้านโพดเด้อโหจักเนาะล่ะเนาะมึงใส่เบิดขนมขนมเบิดหั่นบ่
พอ
เออ พอใช่นะ
เออพอก่อน
บ่บรรณากาซิมเบิ่ง
ไม่มั่นใจ เขาสิกินโอเปรตมือนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
อู้เอ้ยว่าเอ้ยลงหยังดัก
ลงอะไร
เอ้ยไปเองเด้อ เอ้ยลงอันนั้นเด้เอ้ยลงเอาใบบักขี้หูดมาใส่เออเอาไปโอเคโอเคเอาลงไป
ไหนนะปะเขาจะเอาไป
ไปครับ
เอาให้ซาซุกลงไป
อบกันเลยปะ ลง
ไปเลยครับ
เอาไปตั้งลงมาหั่นปะ เขาเฮ็ดอีหยังกันเฮามาเบิ่งกันเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยกล่องตีนกล่องสั่น หนาวค่ะ พวกเจ้าเฮ็ดอีหยังหั่นโอ้ยเวียงเวียงเวียงเตเวียง
กินข้าวกินข้าว
ปิ้งลูกกระทะบ่เหรอเออเอาคือบ่ไต่เพชรมาเออเออผงเขาตาน่ะโอ้จะมาเป็นตาเสียตะหน่อยเด้ ป้าพ่อพี่น้องกินข้าวพ่อพี่น้อง
สบายดีเด้อ
แซ่บๆดีแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาเบิดติ๊บหนึ่งเลยมันมืดมัวๆเลยเนาะ
ไอ้ซุกกิน
ข้าวมีอยู่ว่าสุก
เบิ่งสิยังเอาเบิ่ง
ให้ป้าสาวตีกิน
เอาเขาเอื้อหน่อยเอามาอีกติ๊บหนึ่งเขาเพื่อนข่อยก็อุ่นเขาเย็นนะข่อยก็เลยเอามา
ที่จอกเขาอยู่พี่
เดี๋ยวเพื่อนซับไปแล้วซุก
ซำนี้ บ่ฉันไม่เหยียบหรอก
แม่นบ่ข้าวเฮือนเจ้าว่าตอนนี้นะ
ใช่ๆมันอุ่นข้าวเย็นไงมันอุ่นข้าวเย็นไง
ดูดิเขากินกันหมดเลย
แม่เนาะว่าเขาเกลียดพ่อพี่
ดี
จองซุกอยู่ป้าหยา
น้องเขาบ่ได้สู้อยากกินข้าวมาได้
บ่อยากจะกินนั่น
ไอ้ซุกแล้วว่าบ่อยากกินข้าวมาได้แล้ววะ
บ่อยากพี่น้องเอ้ย คันอยากนี้จักสิส่ำใด
ใครอ่ะสลอส
ไอ้อันนี้ เอ้ยมาไหนจังไรอะก็โอ้สบายดีพ่อพี่น้อง
มีบ่าวเองเนาะ มาบอกบ่าวเองเนาะหมดนี้เนาะ
วันนี้พ่อก็บอกเอฉันเคยเนาะบ่แม่นบ่แม่น
เจ้าก็คือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอถือว่า
รักแม่มากพี่น้องเอ้ย
รักแม่มากว่าซั่นบ่
โดยแม่บ่
เดี๋ยวไปลินเลย
ป้า
ได้ปล่อยร้อยลูกเดียว
ไปเลย
แม่บ่ปล่อยเราลูกเดียว
เพิ
นะคะท่านผู้ชม
ดกินโดโด
กินไปแต่เสียตัวน้อยเอียงปิ่งปลาบ่ฮะ
แสบตา
ได้เนาะให้ถือ
จอกพี่จอกกู
อะไรลองงุบเอาปลาที่น้องเออน้อยเวอร์
บ่เนาะ
คือไปอีก
จอกกู
สาวมองเรา จะบ่ได้เมาแต่ว่าเช้าสุก
เอาที่เอาโดด
มาอุจังใดมาควันฮะบ่ไปจู้ไผอยู่หั่นน่ะ
มองนี่น้ำก้อน
มันแข็งเลยเหรอ
มาควันเอียงอะไรไผเอาม่วงมา
จาก
มะม่วง เขาสิได้ไปกอยแจวกินมะม่วงนะท่าน
มาแก้ว
คือบ่ทันสุกเนาะปลาเนาะ
ผู้ชม
มะม่วงแย้หมั
เอา
กแตง
บ่ตาละไอ้ อุ้ยสาวสุดอยากมะม่วงแห้งอยู่ตา
บ่ได้เมา
เราพี่ล้างมือเด้อฮะเขาบอกฮะ
ไม่ จะไม่ได้เมาหรอก ฮะ
น้องอาหมักแตงมากัดน้องอา
ล้างมือโดด
พากระติบเขาเป็นจานนะพี่น้อง ไม่เป็นไร
ขออภัยเด้อ
บ่นะ
ไม่เป็นไร ก็ต้องขออภัยอยากกินข้าวแห้งอยากวะ
ถ้าก็เอาไปถ่ายมือมึงถ่ายคลิปเด้อกูเด้อโอเค
มือตื้อๆเลยพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีมือ
ต้องอามากมากเลย
บ่ล้างมือที่จากมือ
กระดุดแบบความโมเตอร์เสีย
อะไร ป้า เป็นตะเสียเป็นตะนัว ถ้าอบเป็ดบัดนี้พ่อพี่น้อง
บ่
ไป
เอาแคลกัดเดี๋ยวนะอ่ะ
เฮาสิถ้ากินอบเป็ดเด้อนะบัดนี้จังไหนเอ้ยเนาะเราเป็นมาเพราะว่าเฮาพ่วมข้างหม้ออบเป็ด
วันนี้มาหาบ่บีเนาะ
โอ้
อะไรอะไร
ญาติกันเลี้ยง
ท่านผู้ชมตอนนี้อบเป็ดสุกแล้วพ่อพี่น้องโอ้ยหอมหอมหอมสิมืดๆเนี่ยเนาะเพราะว่าไผ่มันก็อยู่หน้าอะนะอุ้ยควันอายออกมาแบบอยากกินข้าวแห้ง
กินข้าวกินน้ำก่อนนะ
สาวบอบบี้เป็นคนตักพ่อพี่น้อง
สิเมื่อวะ
สิเมื่อแล้วบ่
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เขาก็ว่าสิเมื่อเอา
ว่าเลยนะ
อิหยังสิมืออ่ะโอ้ยอาจจะแม่น
ว่าเรื่องนั้นเลย
เอ้ยน้อยเนาะเอ้ยน้อยเรา <laughs> เลี้ยงอบเป็ดมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยน้อยบ่มาบ่ได้กินข้าวอยู่จ้ะ
อะไรเรื่องข้าวคนกับเจ้า
เทื่อหน้าเทื่อหน้าเทื่อหน้าดีกว่านี้เทื่อหน้าดีกว่านี้เนาะ
กูอยู่คันกูบ่อยู่
เอ้ยน้อยสัญญาว่าเทื่อหน้าสิดีกว่านี้
ดีกว่านี้ได้คันเขาบอกคันเขามากระทัน
เออคันมากกับสถานก็คือเก่าเด้อบอกไว้โลดมื้ออื่นสิมาก็บอกไว้มื้อนี้
พ่อบ่ซ้ำอัน
เดี๋ยวนะ
มันอยากมืดเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าไผ่มันก็คือว่ามันบ่นั่นปานใด
มาจุ่ม
เจ้าคอยเงี้ย
มามามาเอาเข้ามา
ไปเฮาสิไปกินข้าวไป
แน่นอน
กินข้าวกินข้าววันนี้กินอบเป็ด
เป็ด บาซาสุก
อบเป็ด
เป็ด
อบเป็ดซีมซีมซีมอุ้ยมืดเถอะเว้ย
หอดได้
แพ้ตรวจสอบนะ
พูดบ่ค่ะ
ปลาตัว <laughs> อยากกินข้าวพ่อพี่น้อง <coughs> ไต่แพทเด้อซองหน่วยดูมันจะแกง
บ่มีข้าวใช้บ่วง
เขาหันได้เขา
เอาเขาหน่อยเดียวเด้อให้หาปั่นหนึ่งก่อนนะมาพี่ปั่นหนึ่งค่ะ เพื่อความปลอดภัย
เอาเลยทางนี้
เออดีปั่นหนึ่งอิหยังเกาะ
ถูกแล้ว
ปลาทู
จีบมาเร็ว
ปลาแซ่บๆพี่น้อง
กาใส่
สาวเพิ่นเอิญเพื่อนพี่น้องกินข้าวหน่อยติ
มาเด้อทุกคนกินข้าวมาปาน
กินข้าวกินข้าวยังกินข้าวเลิกนะ <laughs> กินข้าวเลิกอันนี้มาใหม่มาดิอันนี้ไพ่แปลกคนแปลกหน้า
อยู่บ่
ไอโดนไอโดนคือเก่าเนาะ
ตับมัน
ทีมงาน
นี่บีมา
โอ้เกินหน่อยอยากกินข้าวแห้ง
เอาออกสิเอง
เขาจะถ่ายคลิปแล้วก็บ่เผากินดอก
สองคนทำไมเลิกกินข้าว
เอาที่ไหนดิมือไปจะนอนทางอ่ะอุ้ยมือมันมือกระยาเอากิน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 
ก็กิน
กินโดดกินโดดขอซื้อบรรยากาศการกินข้าวกลางมืดพ่อพี่น้อง
แต่ได้
ดังไพ่
แต่กะลี่
ดังไพ่พีพ่อพี่น้องเลยผู้ทางน่ะมืดบ่มืด
ไปเองนะ
ไม่เรา
ใช่แล้วบ่ใช่
แม่เราเลยเนาะ
คืองุบหากันเนาะแบบมืดมืดเนาะ
เอา
มีเห็นนะนะเออมาพี่กว่าถือก็ได้เอากินสักคำมาพี่
ได้บ่
<laughs> โลมมากเลยค่ะ เอากินเลยพวกเจ้า
กินแต่ของแก้วกิน
อืม
เสียแม่กินข้าวอีกแล้วกินข้าวอีกแล้วพันกินข้าวอีกแล้ว
หอมเนาะ
ไอ้สู้บริกินข้าวอยู่กันจากมือ
รักหาบ่มี
เดียวนี่แหละมึงบ้านคนกินเนี่ย
เกือบบ่ได้กินข้าวเออเวลาเดืองนะ
เลิกพี่น้องเด้อ
แซ่บๆจากว่าอะไรดิแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
บ่มีสัญญาเงินบ่
ไปทางไหนกันมีแต่เป็ดตาย
เป็ดใต้เป็ดใต้
ว่าน่าเสีย
บ่
หมูเอือน้อยอยู่ทางนั้นเอือน้อยเอิญพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเลยตี้เอือน้อย ว้ายเบิดบ่นี่
เรื่องเขาเลยเขาแห้ง
<laughs> จนกวักเอาบางเนี่ย เราอยากกินข้าวแห้งกันเนาะ
อยู่ไห้อยู่หน้าเนาะบรรยากาศกันหนาวๆเนี่ยจักหน่อย
สาพนปิ่นน้าเบิ่งผมจ้ะ เออปัดผมออก กู เสียบแห้งเสียบแห้ง
โอ้หาเดี๋ยวหา
ตีบ
โอ้เป็ดอยู่ไหนอยู่น่ะ
นางอีตีอา บัดโอ้โหมาบ่งามหาว่าเขาแกะนะ
มีแต่สาวโสดทั้งนั้นเลยพ่อพี่น้องเลยโสดบ่นี่เนาะโสดบ่นี่
ที่มึงเอาน้ำมา
มีแต่คนโสด แก๊งคนโสด
จะให้แม่มึงเบิ่งบ่
แก๊งคนโสดนะท่านผู้ชม
ผาอยู่ในผาคิริโอเดี๋ยวมาเสร็จ
ผู้นะอ้าว บรรยากาศก็เย็นๆเนาะพ่อพี่น้องมันหนาว
บ่ให้มันเจ็บ
ออกจากไพ่ไปเฮ้ยหนาว
แม่โทรทีมแล้ว
จุ่มไผ่แล้วนะ
มาที่สปน
ข้าถ่ายคลิปบูกำลังสิมาดีใจนำ
อิ่มแซ่บ
พวกคนกินปิ้งปลาเรื่องของเรื่องฮะ
<coughs> กินกินกิน
พวกคนก็ได้อิ่ม
ไปบัดนี้สาวสุขสิขอตัวไปกินข้าวกันท่านผู้ชมอยากกินข้าวแห้งแล้วเนาะ
สิเบิร์ดและ 3%
ภาษาเพิ่น
อยู่หั่นแหละ
โอ้ย
จะหายอยู่หั่นแหละ
เป็นคนไต่แพทย์พร้อม
มันจะกินแบบซุปไทย
<laughs> ถ่ายคลิป บ่ได้คลิปกินข้าวบ่แซ่บ
เอาเซฟตัวนี้ก่อน
กาอยู่แถวนี้ก็ค่อนข้างบ่มีบ่วง
คนข้างบ่มีบ่วง
เลือกบวงเลยค่ะ นี่หาไม่เบิร์ด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมือเปื้อนมันแหละบ่ต้องใส่หรอก
แซ่บมันแซ่บคือเก่าแฮงนัวสิกัน
มันสดบ่ได้อะ
ถ้วยแบงก็อยู่หันหน้าหันถ้วยแบงค่ะ ขอเอามากระตาง
อืม
อาจารย์ไม่ใส่พ้นหัวบ่วง
บัดเดี๋ยว ฮูโกสิมาบอกกับท่านผู้ชมนะอ้าวท่านผู้ พ่อพี่น้องซาสุกะสิขอปิดคลิปเลยเนาะ กะเบิดเพียงส่ำนี้เนาะอู้เจ๋งอยู่ที่มาพี่ก่อนหน่อยหนึงซาสุสิขอตัวไปกินข้าวเนาะพ่อพี่น้องอยากกินข้าวแห้งเลยคลิปนี้กะเบิดเพียงส่ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจซาสุคือเก่าเนาะ
บ่ได้เมื่อบ่ละมาบ่
กดไลค์กดแชร์เด้อพ่อพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามคือเก่าซาสุสิขอตัวไปกินข้าวก่อนอยากกินข้าวแห้งบ่ได้กินข้าวแตะเพลพู
ร้านเมียเวทใช่พุ่นนะครับตอนนั้น
บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะ
บุย